สวัสดีครับ วันนี้ตาจากฟอร์ดบางปูนะครับ วันนี้ตาจะมารีวิวรถกระบะแคปเกียร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น XLS นะครับ ตัวนี้จะราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่ารุ่นนี้เนี่ยเราแต่งอะไรไปบ้าง แล้วมีอะไรมาบ้างนะครับ เดิมๆเลยเริ่มจากไฟหน้าแล้วกันเนาะ ไฟหน้าของเราเนี่ยจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับที่เราเห็นเนี่ยที่มีครอบดำๆมาคือเราใส่ครอบไฟท้าย เอ้ยครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับ มีตัวอักษรโลโก้เรนเจอร์สีแดงให้ด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเดิมๆเนี่ยจะมีคาดสีเทานะครับ ตรงนี้เขียนเป็นโลโก้ฟอร์ดแต่ทีเนี้ยลูกค้าชอบที่จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้ากระจังหน้าฟอร์ดตัวนี้นะครับ สะกดด้วย F O R D ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีไฟมาด้วยสาม สามดวง ตรงนี้ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาเลยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างที่ใส่เพิ่มพิเศษนะครับ จริงๆแล้วไม่มีก็คือตัวนี้เป็นคิ้วล้อ คิ้วล้อตัวนี้ขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ ตัวนี้จะไม่มีการเจาะรถแต่อย่างใดนะครับ จะเป็นการติดกาวนะครับ แล้วก็จะมีการยึดสกรูไว้ ด้านล่างนะครับ เดิมๆเนี่ยล้อแม็กของรุ่น XLS เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบหก แต่ว่าเขาจะให้ความสูงแล้วก็ความใหญ่มากกว่าแม็กขอบ สิบเจ็ด เดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แม็กเป็นลายมาเวลนะครับ ยางเป็นของฮันคุกนะครับ ตัวนี้เป็นยาง เอ ที สอง ด้านข้างจะมีสัญลักษณ์ติดแก้มไว้ว่าเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ช่วยระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าจะมีไฟไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะ ด้านข้างนะครับจะมีบันไดมาจากโรงงานเลย ตัวนี้จะกันลื่นให้ด้วยนะครับ รับน้ำหนักได้ร้อย ร้อยยี่สิบโลเลย ตรงนี้ติดสติ๊กเกอร์เพิ่มพิเศษมานะครับที่ประตู ตรงนี้จะใส่เพิ่มเป็นเบ้ารองมือจับ เบ้ารองมือเปิดนี่แหละ ก็คือว่าใส่เป็นสีดำด้าน เวลาที่เราเอามือล้วงเปิดประตูเนี่ยเล็บเรามักจะขูด แต่ตัวนี้จะกันรอยไม่ให้เกิดนะครับ มีเรนเจอร์สีแดงเหมือนเดิมเลย ดูด้านท้ายนะครับ นี่กระบะท้ายเนี่ยเราจะมีที่สำหรับยึดเกาะอย่างเช่นอาจจะยึดเกาะเป็นพวก roll bar ที่ติดตั้งอะไรอุปกรณ์เพิ่มเติมด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับสำหรับปีนหยิบของด้านท้ายสะดวกนะครับผู้หญิงก็ปีนได้ กันชนท้ายนะครับเป็นกันกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นี่ เดิมๆมีกันชนท้ายมาให้นะครับแต่ว่าไม่ดุดันลูกค้าต้องการใส่ให้มันเป็นเหล็ก มาพร้อมห่วงโอเมก้าตัวนี้เลยนะครับสำหรับลากจูงได้ด้วยมีไฟสองป้ายทะเบียนนะครับเรียบร้อย มีโลโก้ฟอร์ดอย่างใหญ่เลยครับตัวนี้จะมีกล้องติดมาด้วยนะครับเป็นกล้องมองหลังนะรุ่นนี้มีกล้องมองหลังมาให้เลยแล้วก็ดูที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีไม้บรรทัดมาให้ด้วยนะครับไม้บรรทัดตัวนี้สำหรับช่างไม้หรือช่างที่จะติดตั้งอุปกรณ์อะไรนะครับเพราะว่าเรามีที่จับ C-clamp ด้วยที่จับชิ้นงานตรงนี้นะครับ มีครอบกันชนท้ายมาให้เลยขอโทษมีครอบไฟท้ายมาให้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านภายในรถกันดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ประตูนะครับประตูเนี่ยสังเกตว่าเราเปลี่ยนที่เปิดประตูใหม่นะครับ Ford Next Gen ทุกรุ่นตอนนี้เปลี่ยนเป็นที่เปิดประตูแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะ นี่ หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับขนาดแปดนิ้ว กุญแจนะครับดูกัน ดูก่อน กุญแจจะให้สองดอกนะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจสำรองนะครับจะมีอีกดอกหนึ่งเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ไฟนะครับดูไฟ ตัวนี้จะเป็นไฟออโต้นะครับสามารถปรับอัตโนมัติได้เลย หน้าจอด้านกลางนะครับหน้าจอกลางตรงนี้จะเป็นหน้าจอหน้าปัดขนาดอ่าสิบนิ้ว เป็นสามารถเล่น Android Auto Apple CarPlay ได้เลยนะตัวนี้จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินของ Ford ให้ด้วยนะครับจริงๆจะเน้นย้ำว่าเรามีให้ทุกรุ่นเลย นี่ จะมี ยู เอส บี มี Type C มาให้เลยนะครับจะมีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ รุ่นนี้มีโหมดการขับขี่นะครับสามารถปรับโหมดเป็น Eco ได้ประหยัดน้ำมันได้แบบโหมดปกติได้สปอร์ตได้เกียร์ กลับไปเกียร์เกียร์ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะจะสามารถปรับเป็น manual mode ได้ เบาะจะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานนะครับ นี่เบาะจะปรับสูงต่ำได้นะครับแล้วก็ปรับพนักพิงได้ เป็นยังไงกันบ้างครับดูทั้งสเปคของรถแล้วเนี่ยน่าใช้มากๆเลยแล้วก็ พอแต่งหล่อเข้าไปอีกเนี่ย ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครต้องการทราบแคมเปญของ Ford สนใจสเปครถรุ่นไหนเป็นพิเศษอยากสอบถามราคาโปรโมชั่น ทักมาหาตาได้นะครับเดี๋ยวตาจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยววันหน้ามีคลิปรุ่นไหนดีๆน่าสนใจหรือมีรถแต่งสวยๆเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้ตาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ